ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆนะครับวันนี้ บ.ปลาเผาคนเมืองยอง มานั่งเล่นริมทะเลนะครับ มากับ เพื่อนๆข้างบนนู้นนะเพื่อนๆเพื่อนนั่งอยู่ข้างบนนะ นี้ผมเข้ามาตกปลานะ ตกปลาเบ็ดมาคันเดียวนะครับ ตกปลาเบ็ดมาคันเดียวแต่ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วนะ ได้ไปบ้างแล้วนะ นี่ครับบรรยากาศของเรานะครับ วันนี้ตั้งใจมาตกปลาเล็กๆนะครับ ตั้งใจมาตกปลาเล็กๆนะ กลุ่มเพื่อนนะครับ เขานั่งตกนั่งทานกันมีนัดนั่งทานกันนะแต่ผม ขอแยกตัวมันตกปลานะ วันนี้ก็ไม่มีกุ้งนะ ขอกุ้ง ขอกุ้งแม่น้ำเข้ามานะเนี่ยปลาที่ตกได้นะเป็นปลาข้างตะเภานะ ก็ตกได้ไป หลายตัวแล้วล่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายนะ พอพอได้ตัวอยู่ ตอนนี้ใช้เหยื่อกุ้งแม่น้ำนะครับ พอดีเบ็ดติดมานะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวเพิ่มไหมนะ <laughs> ก็มาอีกตัวนะเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ได้มาหนึ่งตัว แต่ในกระติกก็เกือบสามสิบตัวแล้วล่ะ ไม่ได้ถ่ายนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปครับ ระยองเรียกปลาแอดแต่ว่า ทางใต้จะเรียกปลาข้างตะเภานะ จะถ่ายบรรยากาศให้ชมตะวันจะตกแล้ว บรรยากาศ ยามเย็นเมืองระยองนะ ผมก็นั่งตกปลาอยู่นะ นั่งชิวๆนะตกปลา เพื่อนๆก็นั่งกินอยู่ข้างบนนะเพื่อนๆนั่งกินกันอยู่ข้างบน ผมก็แยกตัวออกมานะนั่งตกปลาอยู่คนเดียว เดี๋ยวได้จะโชว์ผลงานนะ ไม่ได้ถ่ายนะครับพอดีมีเสียงเพลงมีอะไรก็ไม่ไม่ได้ถ่าย ให้ให้ชม นี่นะครับ สักยี่สิบกว่าตัวได้ฮะ โอเค ยามเย็นเมืองระยองก็สวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็น กันคลื่นนะเขาทำที่กันคลื่นนะ นี่ก็เป็นพลาสติกนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ผมก็จะนั่งตกไปเรื่อยเลย ทีมงาน ทีมงาน ตะวันใกล้ตกดินนะ บรรยากาศโคตรดีอะครับ เพื่อนๆก็นั่งทาน ดื่มข้างบนนะ อากาศโคตรดี อากาศดีมาก ชิวๆนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรวันนี้วันพักผ่อน ร้านไม่ได้เปิด ก็มานั่งพักผ่อน ตกปลา ก็ได้เท่าที่เห็นนะ กับบรรยากาศ เยี่ยมเยี่ยม นานๆได้มานั่งชิวๆทีนะก็ตกปลาไปเรื่อยๆครับ ชิวๆ ตะวันใกล้ตกสวยมากสวยมากสวยมาก ย้ายนะครับย้ายตรงนู้นปลาไม่กินนะครับ ย้ายมา นี่นะครับย้ายมา ทะเลระยอง ก็สวยอยู่นะ นี่นะครับทะเลระยองนะครับทะเลระยองสวย ก็มานั่งตกปลา จิบเบียร์นะครับ ไม่ได้ ต้องการ ผลอะไรมากมายนะ บรรยากาศสุดยอดเลย มีน้ำนิดหน่อย โอเค